ขี่ผ่านมาแล้วครับ
เดอะแก๊งขี่ผ่านมาแล้ว
โอ้โห
ตรงนั้นก็ได้ ตรงนั้นก็ลึกอยู่ นี่นะครับข้าวโพด
ข้าวโพดจีก่อนนะครับ
จี ตอนนี้ก็สุก
เผาเผาเผาเลย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ใช่
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
วันนี้อยู่กับพวกเรา MY PELAY นะครับ
แล้วก็นาอาทิตานะคะ
ครับผมวันนี้เราจะมาต้มข้าวโพดอยู่ริมคลองริมทานเนาะ
ริมทาน ริมทาน
ครับผมนี่นะครับริมทาน
ไหลมาจากน้ำตกสวยงามแล้วก็
สวยมากทุกคน
อุปกรณ์เรามันบ้านเลยนะคะมันบ้านเพราะว่าโควิดมีอะไรเดี๋ยวนะที่ตาบอกหมอนึง
ครับผม มีหม้อทุกคน ครับผม
นี่ข้าวโพดที่เราหามาได้ยุคโควิด
ครับผม
โหไม่เยอะมาก
ครับผมโอ้มีข้าวโพดทุกคน
นี่มีน้ำตาลเพราะเราจะทำ
มีน้ำตาลมี
ข้าวโพดหวานใส่เกลืออยากให้มันหวานเราก็ต้องใส่น้ำตาลมีหม้อนึ่ง
มีอะไรอีก มีหม้อนึ่ง
แล้วก็มีเกลือ
มีเกลือด้วยทุกคน โอ้โห ข้าวโพดเยอะมาก
ใช่ นี่ ใช่เอาน้ำจากริมทานแล้วก็ก่อไฟ
ครับผม
นี่หม้อนึ่งนะคะ
ให้มีหม้อนึ่งด้วย
หม้อนึ่งยายนีนะคะ
อือหือ
น้ำนี่คือแหล่งน้ำสะอาดที่สุดแล้ว
ครับผม เอาเลย เอาเลย
นี่นะครับ นี่
ดูนะครับประมาณนี้โอเค
นี่ นี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะบอกว่าใส่อะไรนะ
นี่นะครับ เราต้องก่อไฟก่อน เดี๋ยวไม้ไปเล่ไปหาฟืนเพิ่มก่อน
ไปหาฟืนไปหาไม้เพิ่มไป เก็บกิ่งไม้ครับ จากนี่แหละริมน้ำตกริมทานนี่แหละ เก็บแล้วก็เอามาไว้เป็นเชื้อเพลิง อาจจะมีกระดาษนิดนึงเพราะวันนี้ฝนตกมันเปียกนะคะ ตอนนี้นะที่ตาก็จะไปเอาหินเพื่อจะมาตั้ง ตั้งให้มันแบบ หม้อเรานะครับ ก็น้อยเกิน แรงไม่เยอะช่วงนี้ไม่ได้ทำงาน เพื่อให้มันสูง ที่เราจะเอาไว้ นึ่งของเราหม้อนึ่ง เดี๋ยวนะครับ
ไม่
เย่
แป๊บเดียวทุกคน
ไปเตรียมเอาฟืนมาเลย เดี๋ยววันนี้จะต้มข้าวโพดให้เดอะแก๊งทานนะคะเดอะแก๊งยังไม่มาค่ะคนนึงไปใส่กระชังปลากระชังอะไรปู
กระสังปูทุกคน
อีกคนนึงก็ไปหากับแก้ม อีกคนนึงก็นอนกกผัวอยู่ค่ะ คุณเบียร์ คุณเบียร์นอนกกผัวอยู่นะคะ
อันนี้เราต้องปอกออกเปลือกหนึ่งไหม มันจะ
ต้องบอกด้วยนะคะคุณเบียร์เคซีเอาไปล้างก่อนเออเอาปากเอาเอาเปลือกนี่เราก็เอาเปลือกใส่นี้เลยเนี่ย
ครับ ใช่
พอ
เออ
นี่แหละเอาอย่างนี้แหละมันอร่อย
โอ้โห ล้างตรงนี้เลยสะดวกมาก
ใช่มันสะอาดสะอ้านนะคะ ธรรมชาติมาก อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะปลาซิวน้อยเอาไปหมก แต่ให้มันกินข้าวโพดกับเราก่อน
นี่ละ
เอาว่างไว้ข้างๆอุ้ยใครวะ
โอ้โหสปีดโบ๊ทมาด้วย
อ้าว <laughs> เร็วเร็วถ่าย
ฮัลโหลฮัลโหล
อ้า เขาไปวางกระชังมาแล้วนะครับเร็วเร็วเร็ว
ดูนะครับทุกคน
ดูนะครับแก๊งเรา
the gang the gang มาแล้ว
เย้ โอ้โห
ดูดูดู
ฮิ
โอ้โห
ว
นี่นะครับอันนี้เรากำลังต้มข้าวโพดอยู่
พอดีมีเด็กแก๊งขี่ผ่านมานะ
<laughs>
ครับ
The gang ขี่ผ่านมาแล้ว
โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮิว
สปีดโบ๊ทมาเลยทุกคนเข้ามาในคลองได้
โอ้โห หรูหรานะคะ
มาจากทะเลนะครับหรูหรามาก
เมื่อกี้เขาเอาช้างมากิน
วู
แจ้เมื่อกี้
้ฮัลโหลฮัลโหล
เขา
ได้ปูไหมครับ
ยังไม่ได้ไป
นี่เลยตรงนี้เลย
นี่ตรงนี้
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ลึกอยู่โอ้โหลงแล้ว <laughs> ดูนะครับพี่แบ็คแล้วก็กัปตันปีเตอร์แล้วก็
ตันปีเตอร์นะครับเก่งกัปตันปีเตอร์ hello
อ่า นางฟ้าในเกาะช้างนะครับ
can I see your face
อ่าคุณพี่เล็ก
กัปตันปีเตอร์
ครับผมเจ้าของรีสอร์ทโรสการ์เด้นนะครับ
ใช่ค่ะกัปตันปีเตอร์เขาแบบเป็นกัปตันที่แบบ
ถ้าใคร จะมาเกาะก็ โทรได้นะครับเบอร์เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี่นะครับ โอ้ระวังหน่อยปุ๊บโอ้โหลึก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหกครับ
<laughs> โอ้ น้ำมันลึกทุกคน
โอ้
เบียร์จะหก
น้ำแดงหกค่ะ
<laughs>
หมุนมาแล้วนู่นนู่นเดอะแก๊งเรามา
มาแล้ว
นู่นไปเลย เดอะแก๊งเรามาอีกคันนึงแล้ว
นู่นนะครับเดอะแก๊งมาอีกคันหนึ่ง
ช่วงนี้ขาดกันไม่ได้นะคะไม่รู้เป็นไรอันนี้ก็เกลือนะคะ คือมันเค็มแล้วน้ำก่อยแต่เราก็อยากได้แบบรสของเกลือนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวจะมีน้ำตาลด้วยเพราะข้าวโพดหวานมันไม่ใช่หน้าข้าวโพดหวานค่ะพี่น้อง มันไม่ใช่หน้าข้าวโพดหวานเราต้องเข้าใจ เราก็เอาน้ำตาลมาใส่สิคะทำไมเราต้องแพ้ญี่ปุ่นเราก็หาน้ำตาลอย่างคนไทยเก่ง ญี่ปุ่นเราก็ต้อง เคยยืมน้ำแหมคุณ
สีมันก็เหมือนเหล้าธรรมดาเรานี่เนาะ
นี่นี่นี่
เจ้มึงวางมึงถือด้วยเจ้
ไอ้งอกปีเตอร์ why today you look you look หล่อเหมือนสมชายเลย Look handsome today you are not look too serious
ลูกสาว ข้าวจี่ล่ะคะ
โอ้
จีก็มี
ข้าวจี่ต้องไฟอ่อน
ดูนะครับ
น่ากินมาก
ข้าวโพดของพวกเรา
ตาย ตาขโมยเข้ามา
น้ำตาลทรายแดง
เทเลยครับเทมันหวาน
เอ้าจริงอ่ะ
ใส่น้ำตาลทรายแดงด้วย มันจะ
อ้าวเหรอ
หวานกรอบนุ่มใน
ตายเพิ่งรู้ อยู่มาจนอายุแก่ขนาดนี้
เผาข้าวโพดด้วยทุกคน
รู้อย่างเดียวว่าใส่เกลือ
ดูนะครับ มาเฮีย
ข้าวโพดเผา
แล้วเวลานั่งเขาก็ไปจุ่มใน
ตรงนี้เล่นคลองได้เลยนะ
จุ่มน้ำเกลือ
ดูเอาสปีดโบ๊ทมาได้ด้วยทุกคน
เอาไว้ทำ
ฮัลโหลฮัล
อันนี้
ละลาย
โหล
อ่าอันนี้เจเล็กของเรานะครับ อ่าเจ้าของรีสอร์ทรถการ์เด้นรีสอร์ท
เจ๊ยองคนสวยค่ะลำยอง
แล้วก็
ลำยองคน
เจ๊
อันนี้
สวยค่ะ
ยองคนสวย
เจเบียร์นะคะ
จ้า สวยที่สุด
เจเบียร์อันนี้กัปตันปีเตอร์มาจากอังกฤษ อันนั้นฮอลแลนด์อันนั้นน่ะฮอลแลนด์
เบียร์ร้อยคนค่ะ เบียร์
นี่นะครับข้าวโพด
ข้าวโพดจีก่อนนะครับ
จี ตอนนี้ก็สุก
เผาเผาเผาเลย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดู
ใช่ โอ้
ดูนะครับดูนะครับโอ้โห
ร้อนปากนะคะมันอาจจะดาดนะครับเดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหักให้เพื่อนกินนิสัยดีเราต้องกินก่อน
เอาเลย โอเค
จ้า เลิศ
นี่ผมจะลองลองหักดูไปปลายดูนะครับ
อืม
ไม่
อืมทาเกลือด้วย
หวานมาก
ทุกคน นี่ทาเกลือด้วย
อืม อร่อย
ไม่เกลือมันไม่ออกอ่ะ
ก่อนนี้ข้าวโพดจะสุกเฮ้ยมันหวานมากเลย
โอ้โห เดี๋ยวลองลอง
อืม หวานมาก
อืมมันหอม หอมหวาน
อืม อืม
หอมแล้วหวานมาก
ใช่ อือหือ
อืมดูนะครับ อืม
หักแน่ล่ะหักหน่อยนะ
อืม
มองเอ้ยกิน อ่ะเอาไปแจกให้เพื่อนๆเรากิน
อืม อืม กัปตันเอาไหม
อันนี้เธอ กัปตันกลัวตดแตก
กัปตัน
คอน
ไปยื้อ
นี่อันนี้ไหม
Yes why not ไอ้นี่ชอบ
อ้าว เออครับอืม
เอ้ยมัน สุกแล้วเนาะอ่ะเอาเอาให้พี่ใหญ่
อ่ะ ให้พี่ใหญ่เจ๊ใหญ่
เปลือกก็ต้องปอก
ครับผม
อืมให้พี่ใหญ่ปะ
นี่นะครับ
เอาแบ่งครึ่งให้ให้คนอื่นอีกก็ได้เอา
อ่า
อืม
พี่เอาครึ่งเดียวพอ
อะไร
ไม่ไร
ครับไปเอาอีกครึ่งหนึ่ง
อ่าฮะ อึ๊บโอเคครับอ่าอันนี้ให้เจ๊เบียร์
ขอบคุณครับผมโอเค
ตากล้องของเรา
เจ๊เบียร์ร้อยศพ
ครับ อ่า
ร้อยคน
ไม่
เจ๊มายาต้องรอก่อนนะครับ
เจ๊เบียร์สวยที่สุดในเคซี
เจ๊อย่ารอข้าวโพดต้มค่ะ
อร่อยมากทุกคน วี ไอ พี กำลังจะไปแล้วทุกคน ดูนะครับ
ไปเวทจะไปแล้วครับขี่มารับ เจ้าสาวด้วยนะครับ
สปีดโบ๊ท
ติด เออ ลูกสาวเรา I know what I do
เฮ้ย เฮ้
ไปแล้วเด็กแก๊งเราไปแล้วนะ
ยเอาไปบายก่อน
จับมือครับจับมือหน่อย
บ๊ายบาย
ต้องใช้สมองประทัด
บ๊ายบาย
ยอมไม่ไป
ข้าวโพดย่างลำยอง
ทุกอย่างต้องใช้สมองเราไม่ได้โง่
ใช่พี่ลำยอ
จะขึ้นหลังควายยังต้องอยู่บนต้นไม้ยอมปวด
งกัปตันบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ปวดแหนมลำไย
เออบ๊ายบายแหนมลำไยลำไยบ๊ายบาย
ลำไยนี่ลำไย ลำไย ยอมปวดแหนม
นายอำเภอกัปตันบ๊ายบายเย
อ่า
้ โอ้โหได้สองคลิปแล้ว เอามันยังสี่ละเป้ โอเคหลังจากยี่สิบนาทีผ่านไป
โอเคนะครับตอนนี้ยี่สิบห้านาที
ผ่านไป
ผ่านไป
ข้าวโพดเรา
ข้าวโพดเราสุกเป็น้ที่เรียบร้อยแล้วโอเค
ฮู้ฮู ฮู้ฮู้เอามาว่างเอามาว่าง
เราจะลองดู
ระวังนะครับมันร้อน
โอ้โหนี่เล้ยดู
ฮู ฮู้ฮู้
ดูทุกคน
ไฟยังไม่เอาวางนั้นเลยครับ
มามา ดูนะครับ
โอ้ยหมด
หมดหมดหมด
บาทบาท
อ๋อ
ไอ
ดูนะครับ โอ้โหรวงนี้โอ้
ไอ โอ้
ดู
โอ้โอ้
แต่ละรวง
เอามา
โอ้โหรวงนี้น่ากินมากแน่ๆดู
โอ้โห โอ้
โอ้ยเนื้อเนื้อมันหอมมากแล้วก็เหลืองมากทุกคนดู
โอ้ย อ่า
เนื้อมันเหลืองมากดู
ควันไฟนะครับ
อือหือดูนะครับ โอ้โห
โอ้โห เอา
ดูนะครับ
ว้าว อ่ะลองชิม
เอาเลยนายที่เอาเลย
ฝักแรก ฝักแรกไปเละ
ปากแรก อ่ะ
เอ้ยปาก ปากปากน้าก็ลวกดิ
for you อ่าเดี๋ยวผมจะปอก
อ๋อมึงทำร้ายคนแก่เหรอ
อืม อืม
เล่ดูนะครับควัน เบียร์เบียร์ร้อยศพค่ะ
โอ้โห โอ้โหแล้วก็รวงนี้ดู
อ่ะ ว้าย
สดสดร้อนร้อนๆโอ้โห
อร่อย
เนื้อมันหอมมากเห็นไหม
ว้าว อู้
ข้าวโพดนี้ซื้อ
อู้อู้
มาจากเชียงใหม่นะครับซื้อตรงมาจากเชียงใหม่เลย
ใช่เขาเรียกข้าวโพดอะไรวะญี่ปุ่นอ้อแอะ
อ่าเขาเรียก
ข้าวโพดอ้อแอะ
แต่อ่าคนอีสานเขาเรียกสาลีตอกแตกทุกคน
อืม ข้าวโพดไทยนี่แหละค่ะ
สาลีตอกแตกเวลาเราเขาเรียกว่าป๊อกพรเนาะป๊อกป๊อกคอนวะอ่าแต่อีสานเขาเรียกว่าสาลีตอกแตก
สาลีตอกแตกใช่เดี๋ยววันหลังมาทำ ตอกแตกนั่นมันข้าวโพดขัว
ดู
อืม
อือหือ
อืม อร่อยอ่ะเค็มหวาน
อืม หวานมาก
อืมอืม
ใส่น้ำตาลทรายแดงหวานมาก
อ
อืมื
ม
อืม อืมร้อนทุกคน
อือหือ
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไล ค์กดแชร์แล้วมาเจอกันอีก
กดแชร์ บ๊ายบาย
บาย
กดด้วยนะครับ